อืมตาดไม่มีใครเอามาด้วยนะ
ในเมื่อมันมาอย่างนี้เราก็ต้องไปตามว่ะ
ไม่ตาย
โอ้โห บอกเลยว่าเอาเรื่องนะแบบเนี้ย รอบสั้น เจอกูละมาดิกูเล่นก่อน
เครื่อง
กูเล่นให้ก่อนกูเล่นให้ก่อนกูเล่นให้ก่อน
ได้ได้
ตามกูมาอยู่
รอบ รอบนี้เครื่องโลกไม่ไม่ออกไม่ออกนะ
บ้านะ เนี่ยมันเป็นทางตรงอ่ะมัน กูเดทฮาร์ดเลยแล้วกัน ไปก่อน แล้วเจอกัน ข้างล่างต้องมีไม้แผ่นหนึ่งตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่มี จบแล้วไอ้สัตว์
แต่
เจอกัน ขวานหมดแล้วเปล่าเติมก่อนป่ะลูกน้อง
เชื่อละ
ปอนบอยกูเลยดิโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่กันสามคนไม่มีใครบอยกูเลยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้สามคนไม่มีใครบอยกูเลยกูเชื่อว่ะ โอ้โหเกือบโดนไปไง
มันติดอยู่มันติดอยู่มันติดอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย เมื่อกี้บล็อก
โอ้โหเหลือเชื่อเพื่อนสามคนทีมงานคุณภาพป่ะแชท
บล็อกทางข้ามให้ ทีมงานคุณภาพ ปั่นไงสายปั่นไง
โอ้เห็นเห็นเพื่อนโดนอยู่ไม่ไม่คิดจะบังให้เลยอะ ลุกหัวไปทีนึง ดวงใช้ดวงด้วยเมื่อกี้ ไม่มีดวงเมื่อกี้ไม่รอดนะบอกกัน
กำลังรอให้อยู่ไม่รีบพิวเลย
ฮิวไม่ได้ไม่มี perk เราเปิดกล่องใต้ดินอยู่ ของมันมีงับเครื่อง วิ่งคือวิ่งผ่านไปแบบดื้อๆเลย โอ้โหได้กล่องปั่นมาวะ
มันยังหาอยู่มันยังหา
หาอะไรอีกอะ
หาผมเนี่ยแหละ
ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่างลานโล่ง เอาจิกตู้ใหญ่เลยจิกตู้ใหญ่เลย อุ้ยเจ๊กูจะได้ <laughs> เล่นมากไปหน่อย ไม่เป็นไร เอาหาย
ไม่ได้ฮิว
พี่อย่างน้อยถ่วงเวลาให้เพื่อนเครื่องนึงเลยนะเว้ยเออ อย่างฮาเลยวะ เปิดประตู ตามผิด ลอรี่ไม่มีโบโลนะ
ผมก็ไม่มี กรี๊ดเลย ของเราเราดูแมวเป็นหลักครับ แมวเด้งค้างก็เตรียม
มีซีเล็ก
โอเค ทีมเป็นไรวะน่ะเฮ้ย คือที่ผมจู้มาต้นเกมมันไร้ความหมายเลยนะผมบอกก่อน มีล็อกเครื่องด้วยไง ลาวทู เอ้า
เอ้า
ทำไมเพื่อน โอ้โห กูต้องฮิวให้มึงก่อนอีกเหมือน
อ๋อแทงหลังแทงหลัง
เหมือนเก่ง เหมือนจุกนาน ต้องฮิวให้ก่อน เหมือนจุกนานอ่ะเออ
ไปแม่สู ไม่ทำไมไม่ได้ตรงนี้
จุกก็ไม่ได้ยังจะให้ฮิวก่อน กูเราสงสัย เฮ้ยฮิวกูดิปอน
ตามปะ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูแมวให้ ฮิวไปก่อนตอนนี้ เด้งค้างปอน อ๋ออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
มีคนปั่นอยู่ข้างล่าง
อืม
ลอรี่
บอกแล้วเหมือนจุ๊กเก่งอ่ะ เป็นไงล่ะ ล่วงมาดิ thank you very much เอาพันห้าอีกสักทีดีไหมเพื่อน อีกสักพันห้าดีกว่าไหม อะ ลงตรงไหนได้มั้งวะเนี่ย ที่แรกผมจะเข้ามาในห้องนี้ละ อ๋อ มีรู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันอยู่กับพวกผม
ช่วยไปแล้ว
โอเคโอเค
นิว <laughs>
อยู่กับลอรี่
อยากจะปล่อยให้ตายอยู่นะช็อตแรกที่มันวิ่งผ่านผมสามคนเลยอะไม่มีใครจะมาบล็อกให้ผมสักคนเลย ไม่อยากจะช่วยใครเลยเอาจริงๆน่าจะเฉยมาก อ้าวบันเทิง ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ ลบ แม่ย้อย <laughs> ไอ้เหี้ยกูรอด ชุลมุนชุลมุนไอ้สัตว์ ทางตันด้วยที่กูขึ้นมาแจ็คซอยตันเรียกวะ ไปละเพื่อน ตำนานแจ็คซอยตัน จะคงอยู่ตลอดไป ตู้ไปไหนหมดเนี่ยเนี่ย
What มันคานลงมาให้พวกผมทำไมวะ งงครับ
ความสามารถเจ้าช่างล้ำลึกยิ่งนัก มันขึ้นไปชั้นบน ไปดึงเลยไม่อยากจะอะไรกับเพื่อนแล้ววะ
เมื่อกี้ผมงงกับลอรี่ว่ะ
รับรู้ได้เลยว่ามันมาหลังผม ย้อนสอนไอ้สัตว์ ขับรถเขาอย่าย้อนเขาบอกอย่าย้อนสอนเข้าใจปะอุ้ยเห็น อุ้ยแย่แล้วอุ้ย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 โดนละตอนนี้โดนละ กระเด็นฮาร์ดไปก่อนดีครับน้องๆ
พันสอง
เราจะหายเข้ากีบเมฆ
เก้าสิบ ร้อยละ
เออเอาเลยมันเอากูไม่อยู่หรอก เข้าประตู ยืนรีนี่ก่อนครับ เดดฮาร์ดก่อน สวยเยี่ยมโมจิ เปิดประตูอีกฝั่งแล้วออกเลย เฮ้ยอย่าบอกมันล่าต่ออะ
ไม่ลาไม่ลา
เปิดดิเปิดประตูยังเฮ้ยเจอกล่อง
กำลังกำลังกำลัง
ไม่อยากจะมาเสียท่า
ฝั่งตรงข้ามนะที่คนล้มอ่ะ
เออได้ยินเสียงประตูอยู่
ไอ้คอนเฟิร์มมันรอดปะ
กูยืนชี้หน้ามันก่อน <laughs> มาดินะ โดนกูหนักกับมึงอ่ะ <laughs> เอาหน่อยต้องเย้ยหน่อย
เพิ่มความ